สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม Jebo จอห์นสันเอ็มดีกันแล้วหรือเรียกสั้นๆว่า Jebo ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเกมอุลตร้าแมน ใช่นั่นแหละชื่อเกม ซึ่งกูได้มาแล้วสองตัว ใช่ใช่แล้วทุกตัวมีท่าเปิดตัว ลองเปิดยังไงด้วย ถ้าเกิดมันเข้าเกมมา ตัวแรกที่เขาจะให้เล่นฟรี หลังๆไม่มีเลย ยิ้มเลย ใช่ ตัวนี้คือบอสตัวแรกเราได้เจอในด่านแรกนะครับ ใครอ่านอมก็อ่านไป <coughs> ครั้งนี้เราได้เล่นเป็น ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ลิงจ๋อกัน ซึ่งผมบอกแล้วเกินว่าไอ้ลิงจ๋อมันโคตรโกง ก็ดูดิ โกงจัด เหนียวคลื่นขาไปเกม ผมขอใช้อันติกับบอสแล้วกัน มาดิ กูต้องการผู้ช่วย เสียดายที่เกมนี้มันไม่มีผู้ช่วยให้ พาเลย เอาชนะแล้ว โอเค ซึ่งตอนนี้เกมก็ยังสอนอยู่ มึงก็ทำตามกูก็แล้วกัน ทำตามเอาไว้ล่ะ จริงๆก็ไม่มีใครคอมเมนต์หรอกกูเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่คอมเมนต์ก็คือคนที่โรงเรียนผมอะ ไม่ว่าจะเป็นเบคออมสิน อองแซบหรือเขียวแซมที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละ และก็ไซโคบาระ เชื่อว่าในที่นี้ไม่ค่อยมีใครรู้จักไซโคบาระ ถ้าเกิดมึงพิมพ์ไปกูฝากกดติดตามแม่งด้วย เพราะมันคือเพื่อนกู ใช่บอกว่าคลิปนี้ ส่วนองแซดถ้าเกิดคุณรักช่องนั้นคุณก็ไปกดติดตามให้ก็ได้นะ ไม่ว่าอะไรเพราะมันคือช่องเพื่อนผมนะ เพราะนั้นทางให้ดีมึงไปกดเดี๋ยวนี้ ชุบได้เวลาร้องกันแล้ว อะไรเนี่ยปุ๊บโอเคกูคือคีปเปอร์ ไอ้กูคือคีปเปอร์มึงรู้จักคำว่าคีปเปอร์ไหม แต่ว่ากูไม่ได้ตัวเขียวกูตัวแดง เอาท่านี้ไป กูเสียงโคตรดังเชีย โคตรดัง ใช่แล้วทุกฉากเอ้ยและทุกการชนะของเรา มันก็จะทำท่าอย่างเช่นนี้โอ้จุบเลยเอา นี่ว่าตังกู90,000กูนี่มันรวยจริงอะมันนี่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  จริงเกมนี้ก็เก่าอยู่อะ แต่มันก็ไม่ได้ จะเรียกว่าเก่ามากก็ พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะตอนที่กูเกิดมาเกมนี้มันไม่ได้อยู่ ไม่ใช่สิ เออใช่กูพูดถูกแล้ว กูเกิดมาเกมนี้ยังไม่เปิดเลย และกูก็ไม่รู้ซ้ำว่าสมัยนั้นแม่งมีเปล่า ที่รู้มันจะมีอันนึงที่แบบเป็นแบบ 2D เป็นแบบนี้ นั่นแหละ มันเป็น 2D ผสม 3D แล้วมันจะมีไอ้ด่านหนึ่งที่กูโคตรเกลียด เพราะว่ามีตัวไอ้แบบว่าหนวดปลาหมึกอะโคตรเยอะ ใช่แล้วหนวดปลาหมึกมันยิงระยะไกลให้กูเลยอย่างเกลียดเลยตัวนั้นอะ อ๋อใช่แต่กูไม่ได้พูดถึงเกมเหี้ยนี่เลย จริงๆมันก็จะคล้ายๆกับไอ้เกมไอ้อุลตร้าแมน ฮีโร่ในตำนาน เกมของตัวอะไรตามมา เดี๋ยวตีเลย มึงอยากดูกู dance ไหมมึง dance โชว์เลยอันนี้ดูกู dance โชว์เลยดี dance โชว์เลย อันตีโชว์เลย ระเบิด ปุ๊บ กูคือ creeper กูคือ angry creeper เว้ยหรือว่า fire creeper แล้วแต่ อะไรแล้วซีโร่เว้ย อ๋อใช่นี้ กูคิดเองว่าในนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงกูเลยเพราะเสียงพัดลมกับเสียงเกมเนี่ย แล้วก็กูพูดดังไม่ได้เดี๋ยวคนข้างนอกแม่งได้ยิน ใช่คนข้างนอกเขากำลังปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่ นี่ ชุดชุดชุด ผมชอบตัวนี้นะเท่ดิ ได้เวลาระเบิดปุ๊บ 4,000เยอะเนี่ย ไอ้แม่ อย่าเพิ่งระเบิดตัวนั้นนะเหี้ย เตะเลย โอ้ โอเคบอสมาแล้ว กันดั้ม นี่หุ่นยนต์กันดั้มชัดกันดั้ม นี่หุ่นยนต์กันดั้มชัด หรือว่ามันจะโดนอีวาเกเลียนฆ่า เต้นโชว์เลย เปลี่ยนร่างหน่อย กูใช้อัลติได้สองรอบ มันเก่งจัง เก่งจริงอ่ะ โอ้ย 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 โอเค เก่ง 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 เดี๋ยวมึงเจออูรา อูรา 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 เอาละ มันชื่อว่าอะไร ตั๊กแตนโยงโยง เอาชื่อนี้ไปเลย ตั๊กแตนโยงโยง โยงโยง ปัดโดจะมา กูว่าแฟนคลับไอ้พวกหนังอุลตร้าแมนน่าด่ากูตายแน่เลย ซึ่งในที่นี้อาจจะรวมถึงอ๋องแซดด้วย แต่ใครแม่งไม่รู้มันชอบอุลตร้าแมนช่วงหนึ่งนะ ส่วนตอนนี้กูก็ไม่รู้ว่าแม่งมันชอบอะไร เออ จะตายแล้วไม่ตายแล้ว ต่อ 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 เนี่ยได้ท่าไม้ตายสุดอีพิก แบบอีพิกกว่านี้ หยุดวับไปวับมาดูกูเต้นดีกว่า ให้ตั๊กแตนโยงโยง โยงโยง ปัดโดจะบ้าน ดูเตะซ้ำอีกรอบแน่ แล้วโอ้ย ชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย แบ็คคิวแน่ เพนนะเพน เปิดกล้ามโชว์หน่อย <coughs> มันให้กูทำอะไร มันจบคลิปแล้วเว้ย เพราะงั้น ได้แล้ว คลิปจบแล้ว ไอ้เหี้ย มึงรออะไรไป